มาดูคำสั่งที่ใช้ในการปรับแต่งรูปภาพอีกคำสั่งหนึ่งในชุดของเครื่องมือ Built-in Graphic นะคะ ก็คือคำสั่ง Optimize in Fireworks คำสั่งซึ่งจะใช้สำหรับในการปรับแต่งคุณสมบัติพื้นฐานของไฟล์รูปภาพนะคะ เช่น คุณสามารถที่จะเปลี่ยนประเภทของไฟล์จาก JPEG เป็นจุด GIF นะคะ หรือเป็นประเภทอื่นได้ เพิ่มลดขนาดของไฟล์ หรือไปเพิ่มลดขนาดของสีของรูปภาพได้นะคะ โดยการใช้ Dialog Box Optimize ของโปรแกรม Macromedia Fireworks แต่ก่อนที่จะใช้คำสั่งนี้ คุณต้องแน่ใจก่อนว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนั้น ได้ติดตั้งโปรแกรม Macromedia Fireworks ไว้เรียบร้อยแล้ว จึงจะสามารถที่จะใช้คำสั่ง Optimize Image in Fireworks นี้ได้นะคะ ดูจากตัวอย่างนี้ รูปภาพที่ใส่เข้ามาในเว็บเพจนี้จะมีขนาดใหญ่มากนะคะ คุณต้องการจะลดขนาดของไฟล์ให้เล็กลง แล้วก็ลดสีของไฟล์รูปภาพลงไปนะ เพื่อที่ขนาดของรูปภาพจะได้เล็ก โดยไปดูที่ Panel Property นะคะ รูปภาพนี้จะมีขนาด 139K กว้าง 1024 สูง 768 ซึ่งถือว่าใหญ่มาก เราจะไปปรับแต่งภาพนี้นะคะ โดยการใช้คำสั่ง Optimize นะคะ บีบอัดรูปภาพให้มีขนาดเล็กลง ให้คุณคลิกที่ปุ่ม Optimize in Fireworks นะคะ จะปรากฏ Dialog Box ของโปรแกรมขึ้นมานะคะ ถามว่าคุณต้องการใช้ไฟล์ต้นฉบับของไฟล์ work.png ไหมนะคะ เพราะโดยปกติแล้วไฟล์ Work เมื่อมีการสร้างงานในไฟล์ Work แล้ว โปรแกรม Fireworks จะทำการบันทึกไฟล์ของตัวเองที่ใช้สำหรับในการแก้ไขครั้งต่อไป เป็นไฟล์ต้นฉบับก็คือ .png นะคะ แต่ไฟล์ที่คุณเปิดอยู่นี้นะคะ ชื่อ mountainflower01.jpg ถ้าคุณมีไฟล์ต้นฉบับ .png คุณสามารถที่จะเลือกไฟล์ต้นฉบับนะคะ โดยการเลือกคำสั่ง use a png แล้วไปเลือกไฟล์ต้นฉบับมาแก้ไข แต่ถ้าเกิดว่าไฟล์ที่คุณเปิดอยู่นั้นเป็นไฟล์ .jpg นะคะ หรือ .gif ก็ตาม แล้วคุณไม่มีไฟล์ต้นฉบับ คุณต้องเลือกเป็น use this file ส่วนตัวเลือกข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือไฟล์ work เนี่ยนะคะ ในหน้าต่างเนี้ยจะปรากฏขึ้นมาถาม หาตัวไฟล์ต้นฉบับ คุณจะกำหนดให้เขาถามยังไงนะคะ ask when launching ก็คือถามทุกครั้งเมื่อมีการเปิดไฟล์ใดๆขึ้นมาทำการ optimize หรือ never use source นะคะ ก็คือไม่ใช้ไฟล์ต้นฉบับ PNG เลย หรือจะ always use source PNG ก็คือใช้ตัวต้นฉบับ PNG ทุกครั้งไปนะคะ คุณก็เลือกเป็น ask when ละกัน เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าบางครั้งเราอาจจะมีต้นฉบับหรือไม่มีต้นฉบับก็ได้นะคะ แต่ไฟล์นี้เราไม่มีต้นฉบับก็เลือกเป็น use this file จากนั้นจะปรากฏ Dialog Box ของ Optimize Image ขึ้นมา ให้คุณปรับแต่งนะคะ ค่าคุณสมบัติต่างๆของไฟล์รูปภาพของคุณ ซึ่ง คุณสามารถกำหนดค่าต่างๆเหล่านั้นได้นะคะ จะแบ่งเป็น 3 แท็บด้วยกันก็คือแท็บ Option กำหนดตัวเลือกนะคะในการทำ Optimize ไฟล์รูปภาพนะคะ เช่นการเปลี่ยนรูปแบบ การกำหนด สีของรูปภาพนั่นเองนะคะ ส่วนไฟล์ก็คือกำหนดขนาด ของรูปภาพหรือการย่อสเกลของรูปภาพลง Animation จะใช้สำหรับในการกำหนดเกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหว ถ้าคุณนำภาพเคลื่อนไหวมาแก้ไขนะคะ ในแถบ Option นี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบของตัว รูปภาพนะคะได้ ปัจจุบันเป็น JPEG อยู่ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นจุด GIF ได้ เมื่อคุณเปลี่ยนเป็นจุด GIF แล้วสังเกตจากผลลัพธ์ของภาพแล้วก็ตารางสีนะคะ ภาพจุด GIF นั้นจะเป็นการใช้สีที่ไม่เกิน 256 สี ปัจจุบันเป็น 128 คุณสามารถเปลี่ยนเป็น 256 ได้ ภาพก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นมา แต่การดูภาพตรงนี้คุณสามารถที่ใช้ปุ่มเปลี่ยนมุมมอง ในการแสดงผลของภาพตัวอย่างได้นะคะ จะมีอยู่ 3 ปุ่มด้วยกันด้านล่าง ปัจจุบันจะเป็น One Preview คือแสดงหน้าต่างเดียวรูปเดียว 100% ด้วย คุณสามารถจะโชว์สัก 50% เพราะว่ารูปภาพของคุณมีขนาดใหญ่ นะคะ แล้วเลือกเป็น Two Preview คือให้โชว์ภาพตัวอย่างมา 2 ภาพ เผื่อคุณจะเปลี่ยนประเภทของภาพที่แตกต่างกัน นะคะ ถ้าคุณคลิกที่ภาพบนนะคะ ตอนนี้เป็น GIF 256 สี คุณคลิกที่ภาพล่าง แล้วมาเลือกตรง Save Setting ตรงนี้เป็น GIF 128 สี สังเกตความแตกต่างของภาพ แล้วก็ขนาดของรูปภาพได้นะคะ อันนี้ 405K ใช้เวลาโหลด 65 วิ แต่ถ้าคุณกำหนดเป็นเว็บ 128 จะ 316K ใช้เวลาโหลด 50 วิ ขนาดโมเด็มที่ 56K นะคะ นี่คือเอาไว้เปรียบเทียบ หรือคุณจะเปลี่ยนเป็น 4 Windows หรือ 4 หน้าต่างได้ ทางด้านขวามือตรงนี้คุณอาจจะเปลี่ยนประเภทของภาพเป็น JPEG Best Quality นะคะ คือความละเอียดสูง ส่วนภาพขวามือล่างให้เปลี่ยนเป็น JPEG แบบ smaller จากนั้นคุณก็ดูภาพตัวอย่าง แล้วคุณก็เลือกมาภาพหนึ่งว่าคุณจะใช้ภาพไหนที่จะนำไปใช้งานกับเว็บเพจของคุณนะคะ หลังจากเลือกได้แล้ว คุณสามารถมากำหนดขนาดของไฟล์ได้โดยการคลิกที่แท็บไฟล์ สเกลตัวนี้คือ 100% ภาพคุณจะใหญ่มากกว้าง 1024 สูง 768 กว่าขอลดลง 50% แล้วกัน ขนาดของภาพจะลดลงครึ่งหนึ่งคือ 50% สังเกตไซส์ของภาพก็จะลดลงไปด้วยนะคะ ก็คือกว้าง 512 512 นี่ก็ยังถือว่าเยอะ ก็อาจจะลดลงเหลือ 30% 30% คือจากภาพที่คุณเลือกตรงนี้ค่ะ นี่คือ 30% ที่คุณย่อลงไปจะเหลือพื้นที่ภาพ 27K คุณบอกว่าเอาละคุณจะเอาภาพนี้แหละไปใช้ คุณก็คลิกที่ปุ่มอัปเดตนะคะ เพื่อที่จะกลับไปที่ Dreamweaver เว็บเพจของคุณ แต่พอกลับมาที่ Dreamweaver แล้ว ภาพมันจะถูกย่อลงนะคะ แต่คุณยังไม่เห็นผลตรงนี้ คุณสามารถที่จะลบภาพทิ้งไปก่อน แล้วลองใส่เข้ามาใหม่โดยเลือกไฟล์รูปภาพเดิมนะคะ ที่อยู่ในเว็บไซต์ของคุณ เห็นไหมคะ จากขนาดของภาพที่มีขนาดใหญ่ เมื่อคุณทำการ Optimize แล้ว แล้วทำการแทรกเข้ามาใหม่ คุณจะได้ภาพขนาดเล็กลงนะคะ เป็นภาพที่ผ่านการ Optimize จากโปรแกรม Fireworks มาแล้วนั่นเอง เมื่อไปดูที่ตัว Property นะคะ จากเดิม 139 จะเหลือ 18 จากเดิมกว้างโทษค่ะ กว้าง 1024 ตอนนี้จะเหลือ 307 แล้วเห็นไหมคะ แค่นี้ขนาดของภาพคุณก็จะเล็กลง จะประหยัดพื้นที่แล้วก็ประหยัดเนื้อที่ในการบันทึกไฟล์ด้วยนะคะ